หญิงชราเก็บกุหลาบจากลานหน้าปราสาท เพื่อนำไปมอบให้เจ้าชายผู้ร่ำรวย แต่เขากลับหัวเราะเยาะและดูถูกหญิงชรา หญิงชราแค่ต้องการที่พักและหลบลมที่หนาวเหน็บ แต่ด้วยความอัปลักษณ์ของหญิงชรา เจ้าชายโยนดอกไม้และขับไล่หญิงชราออกไป หญิงชราจ้องเขาด้วยความโกรธ และในพริบตาเดียว นางก็แปลงร่างเป็นนางฟ้าที่งดงาม เจ้าชายตกใจสุดขีดและรีบขอโทษ แต่ก็สายเกินไป นางสาปเขาให้กลายเป็นอสูรและเสกให้ผู้คนทั้งวังกลายร่างเป็นสิ่งของต่างๆ เพื่อให้เจ้าชายต้องอยู่เพียงลำพังในปราสาท นางบอกว่าหากเขาไม่สามารถหาความรักแท้ได้ ก่อนที่กลีบกุหลาบสุดท้ายจะโรยรา เขาก็จะอยู่ในร่างอสูรตลอดกาล หลายปีผ่านไป ชายชราหลงทางในป่า เพื่อหนีฝูงหมาป่า เขาวิ่งหลงเข้ามาในปราสาท มีอาหารอร่อยวางบนโต๊ะ เขาจึงกินอย่างไม่คิดอะไร ทันใดนั้นถ้วยชาก็เคลื่อนที่เข้ามาหาเขาเอง เขาตกใจมาก รีบควบม้าหนีออกมาจากปราสาท ก่อนจากไป เขาเด็ดดอกกุหลาบจากสวนหน้าปราสาทเพื่อนำกลับไปให้ลูกสาว ทันทีที่ดอกกุหลาบถูกเด็ด อสูรที่แอบมองอยู่รีบเข้ามาหาชายชราด้วยความโกรธจัด หมาตกใจสุดขีด แล้วรีบวิ่งกลับบ้านอย่างรวดเร็ว เมื่อลูกสาวเห็นม้ากลับมาเพียงลำพัง จึงรีบออกเดินทางตามหาพ่อทันที เธอเดินทางมาถึงและถือเทียนเข้ามาในปราสาท ก่อนจะพบว่าพ่อของเธอถูกขังอยู่ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านบนว่า พ่อเจ้าคือขโมย หญิงสาวตอบว่า พ่อของฉันไม่ทำแบบนั้น เมื่อนางมองเห็นอสูร เธอก็หวาดกลัวเช่นกัน แต่อสูรเปิดห้องขังให้พ่อมาเจอหน้าเธอ เพื่อช่วยพ่อ หญิงสาวจึงยอมสละตัวเองเป็นผู้ต้องขังแทน อสูรบังคับให้พ่อเธอออกจากปราสาทและกลับบ้าน ไม่นานประตูห้องขังเปิดออก หญิงสาวจึงก้าวออกมา และเมื่อมองไปรอบๆ ก็พบว่าเชิงเทียนตรงหน้ากลับมีชีวิต เธอตกใจมากและฟาดเก้าอี้ใส่ จากนั้นเธอก็รู้ว่าสิ่งของที่นี่ล้วนมีชีวิต ทั้งเทียนที่เต้นระบำ นาฬิกาที่พูดได้ และตู้เสื้อผ้าที่เลือกชุดที่สวยงามมาให้เธอ พวกเขาบอกว่าทุกคนเคยเป็นมนุษย์ แต่ถูกสาปโดยนางฟ้า หญิงสาวเห็นว่าดอกกุหลาบที่วางไว้ในโหลแก้วเริ่มโรยรา เธอพยายามหลบหนีออกจากปราสาท แต่ระหว่างทางถูกหมาป่าล้อมไว้ หมาป่ากำลังจะโจมตี อสูรก็ปรากฏตัวขึ้นและช่วยเธอไว้ แต่ตัวเขาเองกลับบาดเจ็บจนสลบไป หญิงสาวพาเขากลับไปปราสาทและดูแลอย่างดี ความผูกพันระหว่างทั้งสองค่อยๆ เพิ่มขึ้น อสูรเล่าความจริงทั้งหมดให้เธอฟัง ซึ่งทำให้เธอรู้สึกสะเทือนใจ ก่อนกลีบดอกกุหลาบสุดท้ายจะร่วง หญิงสาวพูดว่า ฉันรักคน ทันใดนั้นคำสาปก็ถูกทำลายทำให้เจ้าชายและทุกคนกลับคืนร่างเดิม